ครับบุตราคำบนกองมะเฟืองนะครับผลไม้ ที่ เป็น ผลไม้โบราณนะครับ พลอยก็เป็นพลอยโบราณพลอยเก่าผลไม้ก็เป็นผลไม้โบราณมะเฟือง ต่อไปได้แต่ยินแต่ชื่อนะครับคนก็ค่อยๆโค่นทิ้งหมดถ้าบ้านใดมีมะเฟืองก็อย่าโค่นนะครับเก็บไว้อนุรักษ์ เป็น เคี้ยวกินแก้เอื่อมอาหารเวลากินของเลี่ยนๆเราก็หลังจากทานข้าวก็ทานมะเฟืองก็แก้เลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เป็นยา ขับเลือดขับอะไรนะครับ เป็นประโยชน์นะครับถ้าสูญพันธุ์ไปแล้วน่าเสียดายพลอยก็เหมือนกันนะครับพลอยไทยเราก็ควรค่าแต่การที่จะเก็บสะสมถ้าหมดไปหรือออกไปต่างประเทศหมดก็น่าเสียดายเราจะซื้อกลับมา เมื่อไปอยู่ในมือของคนต่างชาติแล้วจะซื้อกลับมาก็ยากแล้วเพราะเงินค่าเงินของคนต่างชาติดีสูงนะครับเราจะไปแลกเป็นเงิน ฝรั่งเงินดอลก็เอาเงินไทยไปแลกก็แพง นะครับใช้เงินไทยเยอะแต่เขาเอาเงิน ฝรั่งมาแลกเงินดอลมาแลกเงินไทยก็ได้ถึงเยอะแยะ เราก็ให้ดูนะครับว่าเรามีทรัพยากรของที่มีคุณค่า เราก็ช่วยกันอนุรักษ์เก็บไว้แล้วเราก็ที่เอาออกมาจำหน่ายที่ความจริงเราสะสมแต่เราต้องการหาทุนไปสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทั่วโลกนะครับ ไม่เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร เราก็แบ่งปันกันชื่นชมสมบัติก็เรียกว่า สมบัติผัดกันชมนะครับวันนี้ เปียอยู่ในมือ เราวันหน้าก็ไปอยู่ในมือคนอื่น สมบัติผัดกันชมไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ที่ทางต่างๆนะครับ ลูกและภรรยาเมื่อเราอยู่ ก็เป็น ครอบครัวที่เรา มีบุญสัมพันธ์แต่ถ้าเราไม่อยู่ก็ไปอยู่กับคนอื่นนะครับอันนี้ก็ สมบัติ ที่ อยู่กับโลกนี้ นะครับ